ตัวเมียขี่ตัวเมียนะครับ <laughs> งงเลย <laughs> ตัวเมียขี่ตัวเมียได้ไง นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านๆ วิวสวยๆ ดูสุนัข เล่นกัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม 2564 นะครับ โอ้ สว่างไสว สวยงาม นี่คือหมาอารมณ์ดีนะครับ ฝูงนี้จะเป็นฝูงอารมณ์ดีกระดิกหางหลายตัวนะครับ ดู กระดิกหาง เห็นไหม กระดิกหาง ลาบราดอร์ น้องลาบราดอร์ ลาบราดอร์มันดื้อนะ ตัวใหญ่อะดื้อด้วย ลาบราดอร์เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อิจฉา อิจฉา เอ้ย ดมกัน ดมกัน ผีเสื้อ ผีเสื้อลูก ดูผีเสื้อเหรอ อาจารย์ ดี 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 จุย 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 อะ จุย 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 มาตัวเล็ก ลาบราดอร์ นี่น้องดำ ช่วย อันน้องขา ตัวนี้นะ อันนี้เราเอาลูกชิ้นลูกขนาดนี้เลย ให้น้องไป 3 ลูกนะครับ เรียกว่าเต็มกระเพาะเลย กำลังจะขุนให้มีกล้ามเนื้อนะครับ เพราะน้องผอมเนาะ แต่เจ้าดำนี่น่าเล่น เจ๊เจ๊ อะ เจ๊เจ๊เจ๊ เอ๊ะ จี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  อีขี้กลัวนี่ หนูขี้กลัว หนูขี้กลัว อาหาร อาหารให้หนูแล้ว เล่นเสร็จก็กลัวนะครับ น้องก็จะไปหลบ หลบอยู่มุม ไปนอนข้างถนน แล้วก็ไปอยู่กับน้องมัน พี่น้องมัน มีไอ้ดำกับไอ้ขาวนะครับ แม่มันคือลาบราดอร์ตัวสีน้ำตาล <laughs> โอเคนะครับ เห็นไหมหมาอารมณ์ดีจะกระดิกหาง <laughs> มันจะเล่นกันนะครับไอ้พวกเนี้ย อันนี้ไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ยน่ารัก ขาสั้น มือสั้นขาสั้นนะครับ อ่ะ นี่ลาบราดอร์ ลาบราดอร์ชนะเลิศ เนี่ย ความน่ารักมันชนะเลิศ หืมชนะเลิศเลย โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ โอเค เอามาขุนแล้วล่ะ เออ มันเลียน้องมัน เลียน้องมัน